สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะจะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ และสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขาสามนะคะจะอยู่ที่จังหวัด ระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงเลยนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อทั้ง สาม สาขา กุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ สามารถโทรได้ทั้ง สาม สาขาเลยนะคะและวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่นคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส เป็นรถรุ่นใหญ่เลยนะคะ วันนี้ใครที่กำลังมองหารถรุ่นใหญ่อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส รถคันใหญ่เลยนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ กุ้งบอกเลยลูกค้าไม่ควรพลาดนะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี ห้าหก นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบดันคันล่างกันเลยนะคะ ตัวนี้เราทำสีสะทำสีนะคะ เพื่อเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยนะคะ และตรงนี้นะคะเจ้าของเขาปิดมาเพื่อกันไม้นะคะ ค่ะ ไล่ดูไปเลยนะคะ อ่า มาที่ยางนะคะ สำหรับส่วนของยางนะคะ เออล้อกระทะสีเดิมนะคะ ยางเป็นยางที่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาสภาพยางนี่นะคะ กุ้งบอกเลยว่า เออให้ให้รีวิวช่างช่างมาดูรอบๆรอบๆเลยนะคะ อ่า ช่างกล้องพาดูรอบๆนะคะ วนรอบนี้เลยนะคะ สภาพยางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า สีตัวรถนะคะ ลูกค้ามาดูเลย สีตัวรถเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ สีตัวรถนะคะ จะเป็นสีเดิมๆรอยขีดข่วนมีบ้างตามการใช้งานนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไล่ดูตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สีตัวรถสีเดิมนะคะ สภาพผู้เอ่อที่นั่งผู้โดยสารนะคะเบาะเป็นเบาะหุ้มใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวกุ้งต้องดูก่อน ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไล่ดูนะคะ สีบังโคลนนะคะอันนี้เก็บสีให้ ยางหลังนะคะ ยางหลังเป็นยางหลังใหม่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยโอตานิสองเส้นนะคะ คุ้มมากๆ สีล้อกระทะนะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ดูได้เลยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถวันนี้นะคะ สามารถโทรหากุ้งได้เลย ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ แอดไลน์วีดีโอคอลดูรถได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ กุ้งบอกเลยต้องแอดไลน์วีดีโอคอลกุ้งคู่กับรถเท่านั้นนะคะ อย่าแอดไลน์เอ่อเวลาลูกค้าจะซื้อรถออนไลน์นะคะ อย่าแค่แอดไลน์แล้วก็ดูเล่มทะเบียนนะคะ ไม่ได้นะคะ เล่มทะเบียนเล่มไหนก็ไม่รู้ ต้องดูรถเท่านั้นอ่ามาส่วนข้างหลังนะคะ ลูกค้า สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า สภาพเดิม ไม่มีตรงไหนแตก ไม่มีตรงไหนเชื่อมนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ ยางหลังใหม่นะคะสองเส้นเลยนะคะ ค่อยๆไล่ดูมานะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวล้อกระทะนะคะ ก็เป็นสีสันเดิมๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ค่อนข้างเดิมนะคะ ลูกค้ารถใช้ได้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้คือราคาไม่แรงมากนะคะ ดูสภาพรถได้เลยนะคะอ่าดูดูยางฝั่งนี้นะคะ รถคันนี้นะคะหากลูกค้าสนใจนะคะเรามีคลิปวิดีโอที่แบบทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาดูฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆไล่มานะคะ อืมตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะตัว สำหรับ ปากมีดใบดันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะถ้าหากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางนะคะแนะนำเลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ แอดไลน์ขอรูปภาพขอคลิปวิดีโอการใช้งานนะคะเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ก่อนการทำการมัดจำนะคะกุ้งแนะนำให้ลูกค้าวีดีโอคอลทุกกรณีนะคะเพื่อให้มีความมั่นใจว่าคุยกับกุ้งอยู่จริงหรือว่าคุยอยู่กับคนที่ร้านจริงมีรถคันนี้จริงนะคะต้องวีดีโอคอลคู่กับคนขายและก็ตัวรถเท่านั้นนะคะไม่วีดีโอคอลคู่กับเล่มนะคะอันนี้คือสำหรับป้องกันเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ มิจฉาชีพจะไม่มีรถที่จะเอามาขายให้ลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆนะคะฝากเบอร์โทรไว้ทั้งสามสาขาเลยนะคะที่อยู่หน้าจอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ